กูทักก่อนกันเลยเดี๋ยวมาเคลียร์เรื่องศิษย์สายตรงศิษย์สายอ้อมนะ กลัวกันจังเลยตรงมาอะไรละตรงๆไม่ชอบกันหรือ ชอบอ้อมๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ อาจารย์ดูอยู่บอกว่า อาจารย์กูเป็นยังไงบ้างเนี่ยไลฟ์สดไม่ได้เนี่ยเพราะไอ้พวกเปรตนี่แหละนะครับก็เลยต้องมาไลฟ์นะ ผมเนี่ยนะครับลุงพลนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมและสั่งผมไม่ได้ นะไม่เกี่ยวเลยครับแล้วผมก็ไม่อยากจะไปฟาดอะไรกับใครมันมีคนฟาดเยอะแยะแล้วเนี่ย เลยเนี่ยตอนแรกมีแค่ปู่มุนีกับผมนะเดี๋ยวนี้เพียบเลยพี่ธนันชัยชาแนลนะคุณ สารพัดยำนะสารพัดยำชาแนลพี่แหม่มนะเราก็เริ่มรู้จักนะก็ดีเนี่ยเห็นไหม บูชาพญานาคเขาก็รู้จักกันนะ มีเองก็ไม่มีใครคบแหละนะครับคบกันอยู่สองคนแล้วไหว้หมากับไหว้พญานาคนะเดี๋ยวกูทักก่อนหายหมดนะครับ แป๊บหนึ่งทักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดมาเคลียร์กันทีละช็อตละช็อตเลยนะครับคุยกันด้วยภาษาธรรมะนี่แหละกับคนคุยกันนะอันนี้เป็นคนธรรมดาผม นะครับเป็นคนธรรมดา นะครับที่รถความ9รอบ9ครั้งนะครับแต่รอดตาย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดมาทำไมสงสัยจะรอดมาไลฟ์สดให้พวกคุณฟังนี่แหละนะครับวัตถุมงคลเนี่ยนะไม่ได้ซื้อเองหรอกทองในเลี่ยมเองอยู่3องค์นะครับ ของเตี่ย ชอบพระเครื่อง เตี่ยผมเป็นพุทธพาณิชย์ ซื้ออย่างเดียวไม่เคยขาย โดนปลอมก็เยอะนะครับดีนะผมฉลาดแล้วผมมาฝึกพลังจักรพรรดิกูไม่ต้องไปส่องอย่างเตี่ยหรอกกูเช็คเลย มองเอาก็ได้แรกๆต้องจับมือซ้าย นะมึงไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องชั่วมึงก็ไปอ้วกต่อเหอะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอ้วกด้วยอยากเคลียร์มานานแล้วไอ้เรื่องอ้วกแต่กูก็เกรงใจนะครับเห็นเขาเรียกหมอหมอกูนึกว่าจบด็อกเตอร์นะครับที่ไหนได้กูไปเช็คแล้ว เปตพี <laughs> จบมหาวิทยาลัยเปตพีนะครับทักก่อน <coughs> สวัสดี 14,000 user นะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกกลุ่มแล้วกูเรียกมาหมดเลยเนี่ยนะครับกูยิงหลายทางเลยเนี่ย8เครื่องนะ8เครื่องนะครับสวัสดีลูกศิษย์นะครับ DBO 1689 รุ่น 4นะครับรายกลุ่มนะครับสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook กลุ่มปิดเซียนสือห่วงจุ้ยจักรพรรดิล็อกไว้เองเข้าไปเองก็ดูไม่ได้ให้ดูได้เฉพาะลูกศิษย์รุ่นหนึ่งญาติกูพ่อแม่พี่น้องกับสายพญานาคพญาครุฑ หลายสายละคนทันเท้าทัตตารสเท้ายมบาลมาดูหมดแล้วมันเป็นหลายสายนะครับสายอินเดียก็มีนะอยู่กันทั่วโลกเลยนะครับไม่จำเป็นไปต้องไปอยู่ไอ้ประเทศที่มันเป็นประเทศกำเนิดหรอกนะครับ เดี๋ยวมาคุยต่อนะสวัสดีนะครับ แฟนเพจนะแฟนเพจพุทธจักรพรรดินินละนาคาไอ้นี่ก็หลายแสนนะครับแต่ YouTube กูไม่รุ่งทำอย่างอื่นรุ่งออนไลน์นะครับอาจารย์เดวิด Millionaire Master นะอาชีพกูเยอะนะมี 7-8 อาชีพตอนนี้8อย่างแล้วนะครับ8อย่างแล้วแต่เองอาชีพเองอะไรเขายังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวมาคุยอีกอาชีพเองเนี่ยนะพุทธพาณิชย์ไม่ใช่เนี่ยนะเดี๋ยวจะถามหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้พวกไปสืบเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดจั่วหัวไว้อย่างนี้นะครับนะแฟนเพจสวัสดีอินสตาแกรมก็มีนะมีอยู่200นะครับอินสตาแกรม TikTok TikTok นี่อัดไว้ <laughs> ยังไลฟ์สดเป็นเดี๋ยวจะลงมันลงได้นาทีเดียวนะครับสวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตร GM ทุกคนสินแสน้อยเซียนซือน้อยลูกศิษย์รุ่น1รุ่น2รุ่น3กูดังอยู่แล้วแต่กูดังเงียบๆนะเข้าใจไหมนะครับวันนี้กูก็เนี่ยดังหน่อยนะเสียงดัง นะเมียจะหลับ เมียเป็นเมน เข้าใจไหม เมียเป็นเมนบอกได้พูดได้นะครับมันเป็นกฎธรรมชาตินะทักก่อนกูก็ไม่ทักสักที อพิมพ์รีพิมพ์อพิมพ์รีพิมพ์อพิมพ์รีพิมพ์เอ่ยชื่อไปเลยแล้วไม่ต้องไปกลัวมันหรอกนะครับไอ้เปโตนะครับสวัสดีพิมพ์รีพิมพ์สาธุมา3 ครั้งกูต้องอ่านสติ๊กเกอร์ด้วยตถาสอนกูนะครับ พิมพ์รีพิมพ์สวัสดีครับอาจารย์เฮียเดสวัสดีครับเนี่ยมีเองคนเดียวแล้วเอามารวมกันไม่ใช่คนเดียวหรอกรุ่นเองนะครับไอ้รุ่นพิสดารเสื้อนะไม่ต้องไปคิดแล้วกูคิดให้แล้วนะครับแล้วพญานาคนี่เองจะสกรีนกันยังไงวะ เสื้อรุ่นข้านะรุ่นแรกละขุนพล สีดำยืนอยู่ตรงเซียนแปะเองเคยเห็นกันไหม นั่นแหละนะย้อนไปประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับขุนพลด่านหน้ายกให้พี่ธนัญชัยเขา กูไม่เป็นหรอกกูได้แต่เสื้อมา กูไม่ชอบนะครับไม่ชอบเป็นด่านหน้านะครับ ไม่ได้กลัวตาย นะครับ เพราะว่าชอบข้างหลัง อันหน้ามันไม่สนุกนะครับชอบข้างหลังนะครับดูแต่ข้างหลังนะเอาเมียเนี่ยดูแต่ข้างหลังดูข้างหน้าไม่ได้นะครับ ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเดี๋ยวมันแบล็กเมย์นะเมื่อวานโดนแบล็กเมย์เข้าไปกูเพิ่งจะฟื้นเนี่ยนะเสีย self นะครับ ยังฝึกไม่พอ แม่แดง1983เป็น1983กันหมดแล้ว สวัสดีครับแม่แดงนะครับ พิมพ์รีพิมพ์พิมพ์รีพิมพ์สวัสดีครับแม่แดงสวัสดีกันเองสวัสดีลูกพิมพ์สวัสดีแม่แดงสวัสดีเลยหมุนหมุนโดนยิงผมใช้3เครื่องถ้ามันหมุนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเครื่องนะครับไม่ต้องกลัวนะมึงยิงได้มึงยิงไปนะครับผมก็เพิ่งรู้วันนี้ว่ายิงมันคืออะไรอ้าวหายไปนานคุณสุขสิริอรุณ1983สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คอยการลงโทษปลา เรียกมันเปตพี นะครับเปตผีใช่เปตผีคือเปรตเปรตนะครับนั่นเรียกเปรตเป็นภูมิชั้นต่ำสุดมันอยู่ทิศนั้นทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับยมบาลพญาครุฑนะครับเขาดูแลพญาครุฑนะครับทิศนั้นจะเป็นทิศพญาครุฑนะครับเท้าทัตตารสนะเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับเองจะได้รู้นะครับจะได้เลิกอ้วกนะครับทำอะไรก็เกรงใจเขาบ้างหลวงตาอ๋อยนะพญาครุฑณเดชน์เองรู้จักไหมไอ้ณเดชน์กุมารข้านะครับเดี๋ยวคุยต่อปรับวันกูหายไปครึ่งวันเสียเซลล์โดนเมียแบล็กเมย์นะกูหลอยก็คุณแผนไปหาว่ากูเป็นขุนช้างกูไปแอบอ่านคุยอะไรกันก็ไม่รู้ต้องเยอะต้องแยะ ไม่หลับไม่นอนกันนะพวกนี้ อ้าวคุณพีพันโมบายนี่ก็หายไปนานสวัสดีครับปลาหอย นะครับปลาหอยนะครับเรียกมันไอ้เปโตเปตพี เปตมันง่ายไปสับมันดูแบบสับมันดูง่ายเกินมันไม่เท่เรียกมันไอ้เปตพี ก็เปตอะไรนะเปตพีสามพยางค์เยอะไปเอาสองพอ ไอ้ตะพีไม่ครับต้องมีเปด้วยต้องมีปอปลาด้วยเพราะมันเป็นอักษรเขานะครับเหมือนลายเซ็นไอ้เปอะไรดีวะ เปเปพี เปผี ไม่ต้องเบานะจัดหนักๆอ้าวมีคนยุเว้ยเฮ้ยภูริพังคีใครวะ ภูริพังคีมัน YouTube กูนี่วะใครแฮกอ๋อไม่ใช่ พวกลูกศิษย์ ทำ YouTube ไม่เอาตังค์ครับทำให้ลูกศิษย์ ยกให้ครบพันเมื่อไหร่จะให้จริงๆจะให้ตั้งแต่28คนแล้วนะครับกลัวอายมัน เดี๋ยวมันเอาไปมันไปปั้นเป็นพันคนแล้วกูอายพันก่อนนะครับแล้วกูถึงจะให้ อีกอย่างหนึ่งคือจำรหัสไม่ได้แม่งเยอะเกินนะครับ19แล้วตอนนี้19แล้ว18นะ18โดนกันนะครับ18ถูกหวยเดี๋ยวมาคุยนะครับทักก่อนเดี๋ยวหายหมดรุ่นหน่วยรบพิเศษใช่แม่งไม่หลับไม่นอนกูว่าพวกมึงต้องจัดกะกันบ้างแล้วนะเห็นไหมมีมึงบ้างแล้วนะครับเขาให้พูดเพราะๆนี่แสงขึ้นเลย นะมันมาโดนพอดีนะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ สังเกตธรรมชาตินะไอเปตะพีสามพยางค์แหละเติมยศให้มันหน่อยไอเปตะพีถ้าเปพีอย่างเดียวมันไม่เท่เปตะพีนะครับยอมเหนื่อยหน่อยนึงนะแต่อย่าไปเรียกมันหมอสงสารลูกศิษย์กูนะครับหมอกูนะลูกศิษย์กูเป็นหมอเยอะหมอจริงๆนะไม่ใช่หมอจัดกระดูกไม่ใช่หมอผีไม่ใช่มือแล้วก็อย่าเรียกมันมือปราบตำรวจเขาจะอายนะกูว่าที่จับเขาจับคนร้ายไม่ได้คงอายนะครับเขาบอกมือปราบสัมภเวสีใช่ไหม นะปราบตรงไหนแล้วพวกเดียวกันมาทางนั้นเลยเองจะไปปราบอะไรพวกเองละสัมภเวสีกับเปตพีพวกเดียวกันเข้าใจไหมเนี่ยสัมภเวสีกับเปตพีนะอันเดียวกันจะเรียกสัมภเวสีก็ให้เกียรติเขาว่าเขาเป็นมือปราบก็เป็นเปตพีปราบสัมภเวสีนะจบไหมนะครับ กูไม่ได้เป็นหรอกมหานะกูไม่อยากเป็นนะป.9ใช่ไหม มึงแค่ป.9เองเหรอ มึงเรียนน้อยจังวะ เขาเรียนกันถึงปริญญาเอกมึงเรียนป.9เป็นป.9เถอะไปบอกไหว้หมาดีกว่าไหว้พญานาคคนก็ไปสัมภาษณ์กันใหญ่นะกูก็พูดคนแรกกูก็ไม่ดังกูบอกมันพวกเดียวกัน2 วัน ไปนั่งรถตู้ด้วยกันแล้วไปตำส้มตำอีกจำได้ไหม ตลกจิ๊บเป่งแม่งโดนสำนักพุทธเล่นไม่รู้กี่ทีแล้ว นะครับตลกมันจะไม่มีผมเหมือนกันนะครับอันนี้เราเป็นพระยกเว้นไว้ไม่มีผมไม่เป็นไรละเทมันคือการละกิเลสนะครับไอ้พวกไม่มีผมเนี่ยแล้วเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับมาบอกว่าเป็นครุฑเองอย่าไปเชื่อนะครับมันเป็นนกแสก ไอ้พวกนกแสกนกแร้งอะนกแร้งมันจะไม่มีผมเห็นไหมยกเว้นพระเอกไดฮาร์ดทนายสมเกียรติกูอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขาบูธวิลลิสยกไว้คนหนึ่งจบนะ เข้าใจ ได้ยินชัดไหมเนี่ยชัดกด1983ก็ได้ปะเกรงใจอาจารย์นะครับอาจารย์มัน1689อยู่ดีๆนะครับสักพักเปลี่ยนเป็น1983กันเต็มเลยแล้วเสือกออก ก็18เนี่ย1983เดี๋ยวคุยใหม่เรื่องถูกหวยทักก่อน สุวารินสวัสดีครับเยเดสวัสดีครับสวีดัสสวัสดีภูริพังคีนาคาพญานาคราชนะไม่ต้องเบานะจัดหนักๆเมียกูยุแล้วนะครับจัดหนักๆนะครับ1983